รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
อันเรื่องเล่าที่เป็นตำนานอีสานบ้านเฮา มีเรื่องเยอะและก็น่าติดตาม วันนี้เรามารู้จักกับวัดวัดหนึ่ง ชื่อวัดพิษโสภาราม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ทันทีที่รายการนานาวาไรตี้มองเห็นที่นี่ รู้สึกปลื้มใจ และก็แปลกใจ วัดนี้อยู่กลางป่า แต่ชาวบ้านพระสงฆ์พร้อมใจกันเหลือเกิน จึงได้สอบถามชาวบ้านถึงรู้ว่า วัดที่นี่ พระสงฆ์ปกครองกันเอง อยู่กันด้วยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ดังเช่น งานพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา และในโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ พระบวรปริยัติวิธานมีอายุครบ แปดสิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ มณฑลพิธีศิลาฤกษ์วัดพิษโสภาราม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี หมายกำหนดการมีดังนี้ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา พระภิกษุสามเณรและญาติโยม และแขกผู้มีเกียรติพร้อมกันณมณฑลพิธี เวลา เก้านาฬิกา พราหมณ์ทำพิธีบวงสรวง เวลา สิบนาฬิกา ประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ถวายไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
การจัดงานครั้งนี้ เผื่อว่าจะใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ของพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้
อันนี้ก็หลวงพ่อขอฝากไปถึงผู้ มีจิตศรัทธา ที่จะจะช่วย บำรุงพัฒนาจรรโลงพระพุทธศาสนา เพราะว่าศาลาปฏิบัติธรรมนี้มีความสำคัญมาก ที่จะได้รองรับผู้ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมพระภิกษุสามเณร จะได้มาปฏิบัติธรรมด้วยความสะดวกสปายะ เพราะว่าสถานที่มันมันน้อยเวลาปฏิบัตินี่ลำบาก หน้าฝนอย่างนี้ก็หลบฟ้าหลบฝนลำบากมาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงมีความดำริอยากจะได้ ศาลาหลังใหญ่ๆเป็นที่รองรับ เพื่อจะเชิดชูพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบต่อไป นี่คือความหวัง
เจริญพรอาตมาพระมหาบัณฑรสุธีโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิโสภาราม ซึ่งเป็นในฐานะของกรรมการจัดงานพิธีวางศิลาฤกษ์ ศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ ซึ่งการจัดงานในวันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจาก ท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ พระเถรานุเถระทุกท่านที่มาร่วมพิธีและเมตตามาเจริญพุทธมนต์ ซึ่งการจัดงานนั้นได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดียิ่ง จึงให้การจัดงานนั้นเป็นไปด้วยความสมบูรณ์ และสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ซึ่งถือว่าการจัดงานนั้น มีท่านรัฐมนตรีสุรวิทย์คุณสมบูรณ์ได้ให้เกียรติ เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์โดยมอบหมายให้ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทน ทุกภาคส่วนหัวหน้าส่วนทุกหน่วยงานนั้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ตลอดจนถึงพระภิกษุสามเณรที่อยู่ภายในวัดให้การสนับสนุนและก็ช่วยงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการอาตมาจึงขออนุโมทนาขอบคุณ ทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ และการก่อสร้างก็จะดำเนินไปหลังจากนี้ไปก็จะ เป็นการก่อสร้างไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ อาตมาภาพเองในนามของกรรมการจัดงาน และก็เป็นผู้ประสานงานโครงการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนมาณโอกาสนี้ขอเจริญพร
การจัดงานครั้งนี้เนี่ย เป็นการจัดงานของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็ท่านเจ้าวาดได้ทำขึ้น การสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรตินั้นเนี่ย เป็นการเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษาแล้วก็ โดยการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มอบภารกิจให้ผมเนี่ยนะฮะมาปฏิบัติหน้าที่แทน ท่านสุริศคงคนสมบูรณ์นั้นเนี่ยท่านปรารถนาอย่างยิ่งที่จะ ให้งานนี้เกิดขึ้นแล้วสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จะได้เป็นหลักชัยให้กับชาวอุบลราชธานีให้ชาวเขมราฐได้เป็นสถานที่รวมในการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพุทธศาสนิกชนที่ได้ดูรายการอยู่เนี่ย จะได้นำ สถานที่นี้มากล่อมเกลา มาเป็นที่ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึง ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความสุขความสงบและความสว่าง ครับ
ครับเอ่อผมเอ่อนายจีรวัฒน์ บลังศักดิ์จากเอ่อ บริษัทเจริญรัตน์การทอ ผมมีความยินดีแล้วภาคภูมิใจมากที่ ได้มีส่วนหนึ่งในการเอ่อมาร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเพื่อถวายให้กับ เอ่อหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภาราม เอ่อตัวกับผมก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มีบุญวาสนา <laughs> ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะมีความยินดีแล้วปลาบปลื้ม ในจิตใจมากอะไรอย่างเงี้ยสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนากรพลเขตครับ เป็นนักออกแบบภูมิสถาปัตย์ครับ ผมได้รับการ ติดต่อจากพระมหาโต้งนะครับ ว่าอยากจะออกแบบศาลาวิปัสสนา ก็เลยคุยกันว่าจะออกแบบยังไงดีให้ดูเป็นอัตลักษณ์ เนื่องจากว่าเป็นอยู่ที่สถานที่จังหวัดอุบลด้วย ศาลาก็เลยออกมาในลักษณะของ
โอ้ได้เครื่องบวงสรวง
บนยอดศาลานี่จะมี
โอ้ย
จะมี
ให้ผู้จัดได้เลยล่ะ
ดอกบัว ซึ่งเป็นดอกบัว
เบิดคืน
เหมือนดอกบัวเจรไนแล้ว ซึ่งเป็นดอกบัวที่บานแล้ว
เอาเครื่องบวงสรวงเทพเครื่องบูชาเทพ
แล้วก็เป็นรูปทรงความอ่อนช้อย ซึ่งเน้นของความเป็นอัตลักษณ์
ให้เอาไป
ในในทางพุทธศาสนา แล้วก็พื้นที่ของจังหวัดอุบลด้วยครับ
แบ่งกัน
อยากให้คุณพี่แนะนำในส่วนของวิศวกรนิดนึงครับ
พระสงฆ์สามเณร
สวัสดีครับ ผมกฤษณะแสงสิริพงศ์เป็นวิศวกรโยธาครับ
ที่ทำงานวัดเฮา
ก็เข้ามาช่วย
นิมนต์มาที่เต็นเด้อนิมนต์มาที่เต็น
ดูแลในเรื่องของโครงสร้างของอาคารตัวนี้ครับ
จะถวายไทยธรรม
สำหรับความมั่นคงแข็งแรงก็
เดือแต่วัดเฮา
สำหรับบรรจุคนได้จำนวนมากนะครับ
ยังมาถวายอยู่
ก็คือมั่นคงแข็งแรงครับผม
ทาง
มันสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนครับสิ่งปลูกสร้าง
อยู่แน่ๆกับเข้ามา
โอ้ สามารถอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยครับ
สวยงามดั่งมนต์ทิพย์ ชวนเพ่งพิศ watpitโสภาราม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สนใจร่วมบุญครั้งใด ติดต่อ วัดพิษโสภาราม โทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หก หรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากวัดพิษโสภาราม ธนาคารธกส สาขาเขมราฐเลขที่ ห้า ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า แปด หรือคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท watpit ดอท โอ อาร์ จี